ความเหมาะสม นะครับ <laughs> เก่งจริงๆนะเก่งเก่งออกแบบผลิตภัณฑ์เครื่องประดับได้ด้วย เครื่องประดับชิ้นแรกนะครับที่อาจารย์น้องเนี่ย จะเลือกให้ตามความเหมาะสมเนี่ย นะจะอยู่ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทตามความเหมาะสมนะครับ อันที่สองคือน้องเนี่ย สามารถออกแบบกระเป๋าสตังค์ ในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับแม่เก่งจริงๆ นะครับเก่ง มากความสามารถ นะครับออกแบบผลิตภัณฑ์เครื่องประดับกระเป๋าตังค์ในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอันที่สามน้องก็มีความเหมาะสมและก็มีความฉลาดและความเก่งกาจในการออกแบบจี้ นะครับแต่เป็นจี้เงินจี้เงินครับนะในราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับเป็นจี้เงินที่น้องนี่ออกแบบตามความเหมาะสมเลยอีกบาทเดียว หกพัน แต่อันนี้พีคสุดครับ น้องเนี่ยสามารถที่จะออกแบบจี้ทองคำโอ้โหมึงเอ้ยทองคำนะมึง ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คำถามแบบเนี้ย นี่คือการเอาน้อง มาหาผลประโยชน์หรือเปล่า นี่คือคำถาม อะไรครับเนี่ย <laughs> พี เจ เอส Game อะไรครับเนี่ย นะครับ ออกแบบผลิตภัณฑ์มานะครับราคามากกว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาอีกโอ้โหพี่มีนสวัสดีครับพี่หญิงสวัสดีค่ะนะสุดยอด นะครับ นะข้อมูล <laughs> เป็นข้อมูลที่จริงนะครับ <laughs> ต้องบอกก่อนนะครับเป็นข้อมูลที่จริง นะอ่าแบบนี้ใช่เลยใช่ไหม อันนี้คือผมกำลังบอกให้ทุกคนช่วยกันตั้งข้อสังเกตว่านี่คือการเอาน้องมาหาผลประโยชน์หรือเปล่าเก่งขนาดนั้นก็ไม่ต้องไม่ต้องเรียนแล้วโอ้ยออกแบบเครื่องประดับตามความเหมาะสม <laughs> เออเอาเว้ย นะ <laughs> เอา กูไม่รู้เหมือนกันว่าจะเหมาะสมแบบไหนนะ แต่ราคาจี้เนี่ยแม่พอๆกับ จี้กังหันแชกงหมิวกูเลยนะยอมรับเลย นะพี่รัชนกสวัสดีครับ อันนี้แหละคือเหตุและผลที่ผมกำลังจะบอกว่า อย่างเงี้ยขัดคำสั่งศาลหรือเปล่า มีสรรพคุณอะไรบ้างพี่หมัดถาม <laughs> ตามความเหมาะสมนะ นะครับ ผมเนี่ย นะ ก็มีคนที่อยู่ข้างในนะฮะแล้วผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการเอาน้องมาหาผลประโยชน์หรือเปล่าว่าพิมพ์ชื่อน้องชัดเจน นะครับเข้ามาแล้วฝากเคาะหน้าจอฝากกดแชร์ไลค์ให้หน่อยนะครับนะ นะพรุ่งนี้ไม่มาอีกแล้วนะครับเลื่อนครั้งที่สองนะครับครั้งหน้าคงเลื่อนไม่ได้แล้วล่ะนะครับ นะครับ แม่ ช่างมีความสามารถนะครับ เรียกว่าคนที่ทำงานจิวเวลรี่มาประสบการณ์ โอ้โหนี่แบบ ยี่สิบสามสิบ ปีสู้ไม่ได้อะ สู้ไม่ได้จริงๆนะครับในการที่จะออกแบบหรือในการที่จะทำผลิตภัณฑ์หนึ่งอย่างเนี่ย บางครั้งเนี่ยอาจจะต้องใช้ทั้งชีวิตนะกว่าจะทำได้แต่น้องเนี่ยอายุเพียงเก้าขวบเนี่ยสามารถ สร้างผลิตภัณฑ์ตามความเหมาะสมได้ด้วย ชนะเลิศ ชนะเลิศผมถือว่าชนะเลิศนะ เพราะนี่คือ เขาเรียกพรสวรรค์ นะซึ่งคนธรรมดาทำไม่ได้หรอกกูบอกเลยนะครับทำไม่ได้ครับพี่มะลิหอมสวัสดีครับ ไม่มีทางทำได้อะกูบอกเลยทาปากหน่อยอู้เดี๋ยวมันจะหนักขึ้นนะถ้าทาปากเนี่ยนะมันจะหนักขึ้นพี่พิมพ์บอกเก่งสุดๆนะครับ ไอ้เก่งไม่ว่าพี่กระเทียมสวัสดีค่ะพี่โต้งสวัสดีครับไอ้เก่งไม่ว่าหรอกแต่ผมก็เลยจะบอกว่าอย่างเงี้ย คือการนำน้องมาหาผลประโยชน์หรือเปล่า <laughs> เสื้อสวยวันนี้ออกแนว hardcore หน่อยนะครับสวัสดีครับวันนี้เสื้อเท่มากอันนี้บอกออกแนวแบบฮิปฮอปนะครับ <laughs> นะมนะอัจฉริยะข้ามโลกนะยอมรับนะพี่แม่ตังเมนะ สุดยอด นะครับ อันเนี้ย ผมว่า น่าจะไป เอาไปที่ศาลได้นะ เดี๋ยวผมมาส่งข้อมูลนี้ให้กับทางพี่เปียกกับต้นอ้อแล้วก็อี้ ซึ่งเราน่าจะเจอกันวันที่ยี่สิบสี่ นะครับ นะ สีนี้แหละที่เราคุ้นเคย <laughs> ตบมือให้เลยครับนะโอ้โห นะดื้อดื้อคำสั่งศาลได้นี่ยอมยอมใจนะผมยอมใจนะพี่เบสีผมถือว่า เขานี่ไม่ธรรมดานะครับ เล่นซะผมลืมเรื่องน้ำท่วมเลยนะนะครับนะผมลืมเรื่องน้ำท่วมมาเลยนะ พี่แนนสวัสดีครับเพิ่งเข้ามาค่ะนะพี่แนนสนใจจี้ไหม จี้จากนิรมิตช็อปนะครับโอ้ใช้คำว่าช็อปเลยนะ แหมมันน่าจะมีสถานที่ในการขายนะไม่น่าขายในเฉพาะกลุ่มนะ นะ สิบเก้านี้พี่เดียไปไหนเห็นบอกเขาเลื่อนแล้วนี่พี่ดา เขาเลื่อนแล้วนะที่ทองหล่อ เรื่องเดิมเชื่อมเปล่าก็มันมีเรื่องของผลิตภัณฑ์นะนะแต่ผมก็ ไม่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 ตัดสินนะเพราะว่า ผมคงตัดสินไม่ได้ น่าจะเป็นทาง ศาลตัดสินมากกว่าว่านี่คือการหาผลประโยชน์จากน้องหรือเปล่าพี่หมอเจ้าสวัสดีครับนะ อันนี้ผมตัดสินไม่ได้ นะครับ แต่นำมาพูดได้เพราะว่า มัน สามารถตั้งข้อสังเกตได้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่พี่มนุษย์ป้าสวัสดีครับ นะครับ ผมตั้งข้อสังเกตได้เฉย นะนิรมิตช็อปมีสบู่ ปลอมไข่ด้วย จริงเหรอวะ ป้าศรีสวัสดีครับเฮียนึกสวัสดีครับ คือ คือคุณจะทำอะไรอะทำได้แต่คุณจะเอาน้องเนี่ยมาออกหน้าเนี่ยผมว่ามันแปลกๆนะ คือคุณจะทำผลิตภัณฑ์อะไรก็ได้อะผมไม่ว่าหรอก แต่การเอาน้องมาออกหน้าแบบเนี้ยว่าต้องตามความเหมาะสมของน้องเนี่ย มันเป็นการหาผลประโยชน์หรือเปล่าวะ พี่กำไรสวัสดีครับ อันนี้ผมกำลังคิดอยู่นะ ฉะนั้นคือถ้าเกิด ศาลท่านบอกแล้วว่าอย่าเอาน้องออกมาหาผลประโยชน์เนี่ยมันครอบคลุมนะ นะ อยากได้ลิปสติกนี่ป้าศรีบอกป้าศรีมาที่บ้านมาเดี๋ยวกูให้อันหนึ่ง เขาขายอะไรเหรอคะอ้าว พี่วันใหม่สวัสดีครับ แม็กใหญ่หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้หรอกครับ <laughs> นะ อันนี้ผมไม่ทราบจริงว่าแบ็คใหญ่หรือไม่ใหญ่นะแต่ผมว่าเราเอาสิ่งที่มันถูกต้องก่อน นะครับ ฉะนั้นคือผมคงบอกหรือตัดสินไม่ได้นอกจากทางศาล นะครับฉะนั้นคือพมสุราษฎร์ นะเดี๋ยวผมจะส่งให้แล้วกันลองดูในข้อมูลนี้หน่อยว่ามันมันใช่ไม่ใช่นะ นะเพราะว่าเขา มี คิว อาร์ code ชัดเจน นะแล้วเขาก็ลงพิมพ์ชัดเจน นะ แอดมิน นะชื่อนอหนูนะครับบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของนิรมิตช็อปภายใต้สโลแกนออกแบบเครื่องประดับและผลิตภัณฑ์ตามความเหมาะสมโดยอาจารย์น้องและก็ชื่อ <coughs> นะครับ อ๋อถือว่า เด็กไม่ถึงสิบสี่ ไม่ผิด เหรออ๋อไม่เกี่ยวครับนะ morning ค่ะพี่เดีย morning จ้านะ คือผมไม่รู้หรอกสิบสี่ไม่ผิดมันก็มันก็ใช่อ่ะแต่ผู้ปกครองผิดนะ <laughs> ผู้ปกครองผิดนะจ๊ะ ต้องเรียนแบบนี้ก่อนว่าผู้ปกครองผิดนะคะนะคะนะคะ ค่ะแต่ชอบมากเลยนะ จี้เงิน ชอบนะออกแบบจี้เงินในราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับ จี้เงินเนี่ยนะ <laughs> โอนเงินเข้าบัญชีคุณพ่อหนักเลยนะคะนะ เอาชื่อน้องมาขายก็เนี่ยผมถึงบอกว่าพี่พิมพ์ ตกลงเนี่ย นำน้องมาหาผลประโยชน์หรือเปล่าพี่ทิพย์อุมาสวัสดีจ้า ชัดเจนนะชัดเจน ก็ ตัดสินไม่ได้ศาลตัดสินได้นะครับ นะ แล้วแต่ว่าไม่รู้นะไม่ได้ทำแอดมินทำเองอันนั้นก็ต้องต้องไปสืบกันอีกเรื่องหนึ่งอะครับพี่ใหม่ ดูได้จากที่ไหนคะโอ้ยพี่ฟ้าใสพี่ดูเราไม่ได้หรอกจ้าเอ๋จะดาจ๋าเราเนี่ยมันไม่ดีหรอกนะ นะ เดี๋ยว คือผมอะสามารถตั้งข้อสังเกตได้ว่ามันนั่นหรือนั่น มันใช่ไม่ใช่ แต่สรุปไม่ได้ นะผมไม่ใช่คนสรุป นะ แต่ที่มันเห็นอยู่มันไม่ยังยังไม่ควรเท่าไหร่เดี๋ยวให้แกไปเช็คกันเองแต่ก็ต้องเคารพ พี่นาทีนะแกก็บอกว่าคิดว่าจะทำแต่ยังไม่ได้ทำยืนยันอ่ะโอเค นะอันนี้ก็ต้องให้เครดิตแกด้วยว่า เขาคิดว่าจะทำอยู่แต่ยังไม่ทำโอเคป่ะ นะ แต่มีคนบอกว่ามีการโอนเงินเข้าไปบัญชีพ่อแล้วอย่างเงี้ย แปลว่าถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงหรือทำจริงเนี่ยมันมีผู้เสียหายแล้วนะ เข้าใจป่ะ ทำไมคนบนรถไฟมองเราแปลกๆก็ใส่ไอ้นี่หรือเปล่าใส่ห้องเฮาหรือเปล่าอีเจ๊ให้เสร็จเรื่องน้ำท่วมก่อนแล้วจะลงไปหาน้องเขาโอเคนะ ก็ฝากพี่นาทีถ้าเกิดยังไงแล้วเนี่ยได้ข่าวอะไรอะทักมาบอกผมได้ผมอะกลางสุดแล้วพี่เชื่อผมเถอะผมนี่แม่งชัดเจนสุดแล้วนะ จะไม่อะไรถ้าไม่มีหลักฐานอะไรแบบเนี้ยผมจะไม่พูดนะแต่ก็จะไม่สรุปนะผมบอกก่อนนะ นะนำมานำเสนอใน เขาเรียกว่าในทิศทางที่มันมันออกจริงมันมีหลักฐานจริงแต่ถ้าเกิด จะให้สรุปไม่สรุปนะเดี๋ยวก็เสร็จน้ำท่วมแล้วเดี๋ยวพี่นาทีแกจะลงไป นะหนังสือเล่มมาสามร้อยห้าสิบจี้ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จี้ทอง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สบู่สองก้อนหกร้อยส่งฟรีเนี่ย มีคนเขาพิมพ์มาแบบเนี้ยพี่นาทีพี่ฝากพี่นาทีไปถามทีนะว่ายังไง นะ ว่ามันจริงไม่จริง พี่น้องสวัสดีค่ะนะสอบถามหน่อยครับมีพิธีปลุกเสกไหมอันนี้ไม่ต้องให้พี่นาทีแกไปถาม ถ้าถามผมนะพี่หมัดกูไม่รู้แต่รู้ว่ามันมีการขายเกิดขึ้นนะแต่ถามว่า อ่ามีการปลุกเสกไหมมีอะไรไหมเดี๋ยวต้องให้ทาง อ่านิรมิตช็อปเพราะผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันถ้าเกิดเขาจะทำจริงอ่ะ เขาก็ต้องมีสรรพคุณเขาต้องมีพุทธคุณอะไรของเขาแหละเราก็คงจะรู้แหละนะ ฉันคือ ต้องแล้วแต่เขา นะครับแต่เราบอกก่อนว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เฉยๆแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะ เราเอ๊ะเลยนะมันได้เหรอวะ เข้าใจป่ะ เดี๋ยวแกบอกว่าเดี๋ยวแกเสร็จน้ำท่วมแล้วแกจะลงไปนะก็ รอ นะรอพี่นาทีแกมาบอกแล้วกันนะข้อความมั่วมากครับเขายังไม่ทำอ่าโอเคคือตอนนี้แกก็ยังยืนยันอยู่อ่ะพี่นาทีว่าเอ้ยยังไม่ทำนะเว้ยเดียแต่คิดว่าจะทำถ้าไม่มีมันจะมีโอนทำไมจะให้โอนทำไมนะก็เดี๋ยวรอแกเพราะว่าต้องบอกก่อนนะว่าตัวแกเองเนี่ย ก็อยู่ในฝั่งของทางเชื่อมจิตแล้วแกก็บอกเองว่าคิดว่าจะทำแต่ยังไม่ทำแกยืนยัน นะให้เกียรติซึ่งกันและกัน นางหน้าจะคนนอกเพราะดูไม่รู้เรื่องเลยไม่หรอก ก็ต้องดูว่าแกยังมายังไงบ้างพี่ก๊อฟสวัสดีครับแต่แกก็โอเคนะ แล้วส่งมาขายทำไมอันนี้คืออันนี้คือคือผมเองก็ยังไม่ได้เข้าไป <laughs> เข้าไปยิงบาร์ของบาร์โค้ดอะไรนะ ไม่มีรายได้เขาต้องดิ้นหาทางรายได้นะคือไอการสร้างรายได้จากดินมิตช็อปได้แต่เอาน้องออกมา แบบนี้มันแปลกๆนะเพราะข้อความเนี่ย มันเป็นการ มันเป็นการขายของในลักษณะที่ มันอยู่ที่ความเหมาะสมที่น้องเป็นคนตัดสินนะอันนี้มันไม่ได้นะผมว่านะแต่ก็ยังยังไม่รู้นะว่ามันถูกหรือไม่ถูกเพราะว่าเราไม่ใช่ศาลน่ะต้องบอกก่อน ถ้าไม่ขายจะให้โอนแล้วเอาบัญชีมาทำไมอันนี้ต้องต้องลองดูนะ นะอยู่แบงก์ ก็ดูพี่เดียไลท์ <laughs> เดี๋ยวอยู่แบงก์เดี๋ยวมึงคิดตังค์ผิดงานงอกเลยเข้าใจป่ะไม่ได้นะ <laughs> นะ อยู่แบงก์คิดเงินผิดจะตายเลย มีคนโอนเงินไปแล้วนี่พี่สารพัดสิบเจ็ดบอก นะครับ ก็ถึงบอกว่าถ้าเกิดคิดจะทำแล้วไม่ทำแล้วมีคนโอนไปซื้อสินค้าแล้วมันไม่มีสินค้าเนี่ย มันไม่ได้นะคุณจะบอกนะ มันไม่ได้นะ งั้นเดี๋ยวต้องไปเช็คเขาดูอีกทีนึงแต่คนที่เขาส่งข้อมูลมาเมื่อวานเนี้ย เขาก็ชัดเจนนะ นะเขาก็แคปมา ชัดเจน หมูมาเบิกเงิน <laughs> อ๋อหนูมาเบิกเงินอ่ะคุณนึกว่าทำงานแบงค์เอามาเบิกตังค์กับเบิกเผื่อด้วย เบิกเผื่อเบิกเผื่อซะหน่อยนะน้องเดีย มาบอกขายให้